สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง ท้าวกำพร้า ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ชายคนหนึ่งเติบโตมาด้วยการอาศัยขอทานชาวบ้าน ยิ่งนานวันเข้าชาวบ้านยิ่งทนไม่ไหวเพราะใครๆต่างก็หาเช้ากินค่ำลำบากกับการใช้ชีวิตอยู่แล้ว นั่นจึงเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตชายคนนี้ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ชายผู้นี้มีนามว่าท้าวกำพร้าเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกเขามาตั้งแต่เกิดเพราะพ่อแม่ของเขาเสียไปตั้งแต่ยังเด็กจึงเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยว ท้าวกำพร้าทำอะไรไม่เป็นสักอย่างได้แต่อาศัยขอทานจากชาวบ้านประทังชีวิต แรกๆใครเห็นก็เป็นต้องสงสารแบ่งปันข้าวสารอาหารแห้งให้ตามกำลัง แต่พอท้าวกำพร้าเริ่มเติบใหญ่ชาวบ้านก็เริ่มรังเกียจและไม่ชอบใจ พวกชาวบ้านจึงรวมตัวกันไปประท้วงกับผู้ใหญ่บ้าน
พอผู้ใหญ่ต้องจัดการนะพวกข้าน่ะไม่ไหวกันแล้ว ลำพังที่ต้องดูแลครอบครัวเนี่ย พวกข้าก็จะอดตายกันอยู่แล้วนะ
เอาละเอาละเอาละข้าเข้าใจ ข้าจะลองหาวิธีจัดการให้
เมื่อได้รับฟังคำร้องทุกข์จากชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านจึงเริ่มหาวิธีที่จะจัดการท้าวกำพร้า แต่เพราะไม่อยากเป็นคนลงมือทำร้ายเองเลยออกอุบายบางอย่าง และมั่นใจว่าแผนของตนจะต้องสำเร็จ จึงไปหาท้าวกำพร้าที่กระท่อมเก่าๆ
ข้ามีข่าวดีจะมาบอกเอ็ง คืออย่างนี้นะ เอ็งรู้ใช่ไหม ว่าชาวบ้านเขาไม่ค่อยพอใจเอ็ง ใครๆเขาก็มีครอบครัวต้องดูแล แต่ข้านะก็เข้าใจเอ็งเหมือนกัน ว่าเอ็งไม่มีใคร
ผู้ใหญ่บ้านพยายามพูดคุยด้วยความใจเย็นใช้น้ำเสียงหวานล้อมท้าวกำพร้าและบอกไปว่า ตนมีที่ดินท้ายหมู่บ้านไม่ได้ใช้ทำอะไรจึงอยากจะยกให้ท้าวกำพร้าไปดูแล โดยให้เหตุผลว่า หากท้าวกำพร้ามีที่ทำกินเป็นของตัวเองเขาก็จะสามารถปลูกข้าวทำกินเองได้ไม่ต้องเที่ยวออกไปขอใครต่อใครให้อายเขา ซึ่งพอท้าวกำพร้าได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากพร้อมน้อมรับไว้ด้วยความเต็มใจ แต่หารู้ไม่ว่าที่ดินผืนนั้นเป็นป่าช้ารกร้าง และถ้าใครไปถางป่าหรือตัดต้นไม้ ก็จะลงเอยด้วยการเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็หวังว่าท้าวกำพร้าก็ต้องลงเอยแบบนั้นเช่นเดียวกัน จึงบอกท้าวกำพร้าว่าพรุ่งนี้เขาและชาวบ้านจะเตรียมอุปกรณ์ถางป่าให้ท้าวกำพร้าสามารถมาเอาไปใช้ได้เลย พอเช้าวันรุ่งขึ้นท้าวกำพร้าก็ออกไปยังที่ดินท้ายหมู่บ้านพร้อมกับอุปกรณ์ของชาวบ้านที่เตรียมไว้ให้ เมื่อมาถึงแล้วเขาก็จัดการลงมือถางป่ารกร้างตัดโคนต้นไม้เพื่อเตรียมที่ดินไว้ปลูกข้าว ซึ่งเมื่อต้นไม้ถูกตัดออกไปจำนวนมากก็มีผียาเฒ่าโกรธมากจึงออกมาหวังทำร้ายท้าวกำพร้าเหมือนกับที่หลอกคนอื่นๆจนตาย แต่กลายเป็นว่าผียาเฒ่าไม่สามารถทำอะไรท้าวกำพร้าได้ เพราะมีเทวดาอยู่รายล้อมท้าวกำพร้าถึง8 ตน อย่าคิดจะทำอะไรชายผู้นี้เลยเจ้าทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
แต่มันบุกรุกพื้นที่ของข้า ทั้งยังทำลายต้นไม้อีกมากมาย
เทวดาจึงสั่งสอนผีย่าเฒ่าและสั่งห้ามไม่ให้ทำอะไรท้าวกำพร้าเพราะชายผู้นี้คือพระโพธิสัตว์ที่มาบำเพ็ญบารมี เพื่อจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และขอให้ผีย่าเฒ่าช่วยคุ้มครองท้าวกำพร้าให้การช่วยเหลือดูแลให้สำเร็จทุกสิ่ง พร้อมทั้งฝากบอกผีตนอื่นด้วย นับแต่นั้นมาไม่ว่าท้าวกำพร้าจะทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเขาได้สร้างกระท่อมหลังใหม่โดยได้รับการช่วยเหลือจากพวกผีในป่า กระท่อมมีขนาดใหญ่กว้างขวางบริเวณรอบๆกระท่อมก็มีสีสันของดอกไม้นานาชนิดจากป่าช้าที่น่ากลัวก็กลายเป็นที่ที่น่าอยู่อาศัยมากขึ้น เวลาผ่านไป ท้าวกำพร้าก็เริ่มปรับพื้นที่เตรียมไว้ทำนาโดยมีผีคอยช่วยเช่นเคย แต่แม้จะมีที่นาแล้วท้าวกำพร้าก็ยังคงออกไปขอทานกับชาวบ้านเพราะด้วยความที่ทำมาตั้งแต่เด็กจนติดเป็นนิสัย ทุกครั้งที่กลับมาจากขอทานท้าวกำพร้าจะแยกชนิดข้าวไว้ ข้าวสารก็จะแยกไว้หุงกินส่วนข้าวเปลือกก็จะนำมาแช่น้ำไว้3 วันแล้วเอาไปหว่านในที่นาที่เขาเตรียมไว้ ใช้เวลาไม่นานเท่าไรที่ดินในป่าช้าก็เต็มไปด้วยข้าวที่เขาปลูกเอาไว้
อ๋อ นี่เป็นข้าวมงคล กินแล้วจะมั่งมี อยู่เย็นเป็นสุข ข้าให้เอง
กระทั่งวันหนึ่งท้าวกำพร้าออกไปขอทานก็เจอกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านจึงมอบข้าวตากแห้งให้โดยอ้างว่าหากกินแล้วจะอยู่ดีมีสุขได้เป็นเจ้าคนนายคน แต่แท้จริงแล้วนั้นที่มาของข้าวตากแห้งห่อนี้คือเศษข้าวจากน้ำบนปากของเขาเองที่ผู้ใหญ่บ้านเก็บสะสมเอาไว้แล้วนำเอาไปตากแห้งเก็บเอาไว้มอบให้ท้าวกำพร้าเพื่อเยาะเย้ยโดยเฉพาะ เมื่อได้ข้าวตากแห้งจากผู้ใหญ่บ้านมาเขาก็เอาไปแช่น้ำไว้พออ่อนนุ่ม จากนั้นก็นำมานึ่งจนสุก ในขณะนั้นเองกลิ่นของข้าวก็หอมกรุ่นไปทั่วทั้งกระท่อมกลิ่นหอมเสียจนพวกผีในป่าได้กลิ่นรู้สึกอยากจะกินด้วยจึงพากันออกมาปรากฏตัวให้ท้าวกำพร้าได้เห็นทั้งที่ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน ซึ่งท้าวกำพร้าก็ตกใจมากแต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรอีกทั้งยังแบ่งข้าวให้กับพวกผีอีกด้วย ซึ่งนอกจากจะทำไร่ไถนาแล้วท้าวกำพร้ายังได้ทำไซไว้ดักปลาตามทางน้ำไหลในป่าเพราะมีปลาฝูงใหญ่อาศัยอยู่เยอะมากนั่นก็เพราะไม่มีใครกล้ามาจับปลาในป่าช้าแห่งนี้เลย แต่ละวันจึงทำให้ท้าวกำพร้าได้ปลาติดใส่ไปเยอะมาก แต่มีอยู่วันหนึ่งที่มีความผิดปกติเพราะปลาในไซของท้าวกำพร้าได้หายไปหมดเหมือนว่าจะมีใครมาขโมยไปเหลือเพียงรอยเท้าของคนขโมย
เป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วจ้า ฉันจะทำยังไงดี ถึงจะจับหัวขโมยได้ ย่าเฒ่าพอจะมีวิธีไหมจ๊ะ
ท้าวกำพร้าจึงมาปรึกษากับผีย่าเฒ่าเพราะจนปัญญาจะหาตัว ซึ่งผีย่าเฒ่าก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยการถอนขนในที่ลับของตัวเองออกมาหนึ่งเส้นซึ่งมันเป็นเส้นที่ยาวมากๆมอบให้แก่ท้าวกำพร้า ท้าวกำพร้าจึงนำมาทำเป็นบ่วงกับดักไว้วางไว้ตามรอยเท้า รอจนถึงกลางดึกของคืนนั้นหัวขโมยก็มาติดกับดักอย่างที่คิดเอาไว้ เมื่อท้าวกำพร้าจะมากู้ไซก็เจอกับหัวขโมยที่มาขโมยปลา ด้วยความโมโหท้าวกำพร้าก็ง้างมีดเตรียมจะฟันผีตัวนี้ให้ตาย
แกนี่เองที่เป็นหัวขโมย ตายเสียเถอะ
แต่ผีตัวนี้ร้องขอชีวิตไว้ แลกกับยอมเป็นทาสคอยรับใช้ท้าวกำพร้าทุกอย่าง ผีตัวนี้เป็นผีเด็กมีนามว่าไอ้ผีน้อย ซึ่งท้าวกำพร้าเองก็พอจะมีความสงสารบ้างจึงยอมปล่อยไป เวลาผ่านไปป่าช้าที่เริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นท้าวกำพร้าก็นำบ่วงวิเศษที่ใช้ดักขโมยมาคอยดักสัตว์ป่าทุกวันเพื่อปกป้องพืชผลและสัตว์เล็กสัตว์น้อยในบริเวณนั้น นั่นทำไมมีสัตว์นักล่ามากมายมาติดกับดักของท้าวกำพร้า อย่างเช่นพญาเห็นมอมเสือช้างน้ำ หรือแม้แต่พญานาคราชแต่ท้าวกำพร้าก็ได้ปล่อยสัตว์เหล่านั้นไป นั่นยิ่งทำให้สัตว์เหล่านั้นซาบซึ้งเป็นอย่างมากจึงขอเป็นข้าทาสบริวารรับใช้ไปตลอดชีวิต กระทั่งวันหนึ่งก็มีพญาช้างตัวใหญ่มาติดกับดัก พยายามดิ้นเท่าไรก็ไม่หลุดไม่ขาด ด้วยความกลัวตายของพญาช้างจึงร้องขอชีวิตกับท้าวกำพร้าโดยจะมอบงาของตนให้เป็นการตอบแทนเพราะหากใครได้งาของตนไปนอนหนุนทุกคืนอนาคตก็จะทำให้ได้เป็นใหญ่เป็นโต หากแต่การที่จะเอางาของตนไปได้จะต้องใช้เส้นผมของผียาเฒ่าเท่านั้นจึงจะสามารถเอางาไปได้ ซึ่งท้าวกำพร้าก็ทำตามที่พญาช้างบอกทุกอย่างจนได้งามาหนุนนอนทุกคืน กระทั่งคืนวันหนึ่งในขณะที่ท้าวกำพร้านอนหลับอยู่นั้นได้มีหญิงสาวรูปงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์ออกมาจากงาช้างที่ท้าวกำพร้านอนหนุนอยู่ หญิงผู้นั้นสำรวจรอบๆกระท่อมก่อนจะมองเห็นด้วยตาทิพย์ของตน ว่าแท้จริงแล้วท้าวกำพร้านั้นเป็นชายงดงามมีบุญบารมี แต่ด้วยเสื้อผ้าที่สวมใส่สกปรกทั้งยังฉีกขาดบางที่อีกทั้งภาชนะจานชามที่ไว้ใช้ใส่อาหารก็สกปรกและมีรอยบินดูไม่น่าใช้ เธอจึงกลับเข้าไปในงาของพญาช้างก่อนจะจัดสำรับอาหารมากมายที่เป็นอาหารทิพย์อีกทั้งขันน้ำดื่มสะอาดตั้งวางไว้ให้กับท้าวกำพร้า ก่อนจะกลับเข้าไปในงาช้างตามเดิม เมื่อรุ่งเช้าท้าวกำพร้าตื่นขึ้นมาก็เห็นว่ามีอาหารมากมายวางอยู่เต็มไปหมดก็เกิดความแปลกใจ
ใครเอาอาหารมาไว้ตรงนี้เนี่ย เอ๊ะ ดูแล้วยังสดใหม่ ภาชนะที่ใส่ก็สวยงามมาก หรือจะเป็นอาหารของเหล่าเทวดา ต้องใช่แน่ๆ
เพราะคิดว่าเป็นอาหารของเหล่าเทวดาท้าวกำพร้าจึงไม่กล้าแตะต้องแม้แต่นิดเดียว เลยปล่อยไว้เช่นนั้นตามเคยแล้วก็ออกไปทำนาขอทานกับชาวบ้านตามเดิม จนกระทั่งตกเย็นท้าวกำพร้าก็กลับมาถึงกระท่อม อาหารที่วางไว้ก็ยังคงสวยงามมีกลิ่นหอมเชื้อเชิญให้ลองไม่บูดเน่าสักนิด ด้วยกลิ่นที่หอมอบอวลนั้นก็ทำให้ท้าวกำพร้าอดใจไม่ไหวเลยลองกินไปสักคำสองคำปรากฏว่าอาหารนั้นมีรสชาติที่อร่อยถูกปากมากกลายเป็นว่าท้าวกำพร้ากินอาหารจนหมดทุกชาม นับแต่นั้นมาทุกๆคืนที่ท้าวกำพร้านอนหลับหญิงสาวในงาช้างก็ออกมาจัดสำรับให้ทุกคืน
ใครกันนะที่ทำแบบนี้ ข้าจะต้องรู้ให้ได้
นั่นยิ่งทำให้ท้าวกำพร้าเกิดความสงสัย ว่าใครกันที่ทำเช่นนี้ จึงวางแผนจะแอบดูว่าเป็นใคร พอตกดึกก็เข้านอนตามปกติแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้นอนหลับอย่างทุกคืนที่ผ่านมา เมื่อถึงเวลาหญิงสาวก็ออกมาจากงาช้างก่อนจะจัดสำรับอย่างที่เคยทำ ท้าวกำพร้าก็ได้รู้ในที่สุดว่าเป็นหญิงสาวคนนี้เองที่เป็นคนจัดอาหาร และโดยรูปโฉมที่งดงามของเธอทำให้ท้าวกำพร้าเกิดความรักความชอบ เขาเฝ้ามองเธออยู่ตลอด ในตอนที่เธอกำลังจุดไฟให้สว่างก่อนจะทำความสะอาดกระท่อมและจัดนู่นนี่อย่างที่เคยทำ ท้าวกำพร้าเห็นเช่นนั้นจึงลุกขึ้นจากที่นอน ก่อนจะทำทีสะดุดและล้มลงไปทับนางก่อนจะกอดเธอเอาไว้แน่น
เจ้านี่เองเป็นเจ้าที่คอยดูแลข้ามานาน เจ้าช่างงดงามเหลือเกิน
และด้วยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ทั้งคู่ได้เสียเป็นผัวเมียกัน กระทั่งรุ่งเช้าหญิงสาวก็กลับเข้าไปในงาช้างก่อนจะนำเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใหม่และสะอาดพร้อมทั้งเครื่องประดับมาให้สามีได้สวมใส่ นับตั้งแต่ที่ท้าวกำพร้าได้หญิงสาวมาครองคู่ท้าวกำพร้าก็มีชีวิตที่ดีขึ้นมากไม่ต้องออกไปขอทานชาวบ้านที่ไหนเพราะมีภรรยาคอยจัดหาให้ทุกอย่าง ทำให้ทั้งคู่ใช้ชีวิตครองรักกันอย่างมีความสุข แต่ความสุขของเขานั้นก็ต้องพบเจอปัญหาครั้งใหญ่ เมื่อเหล่าชาวบ้านรู้ถึงความสวยของหญิงสาวที่งามราวกับนางฟ้า แต่กลับมาเป็นภรรยาของไอ้คนขอทานจึงนำเรื่องไปแจ้งต่อวังหลวง เจ้าเมืองจึงอยากจะรู้ถึงความจริงทั้งหมด เลยสั่งให้ทหารไปตามท้าวกำพร้ามาเข้าพบทันที และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง ท้าวกำพร้า แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ